สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์ผู้ประกอบการแสดงสินค้าอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่รองรับความปกติใหม่ New Norm ผมชนะวินิชพันธ์ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมีการร่วมมือกันระหว่างสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการนะครับสสปนหรือ ที เซป ร่วมกับหอการค้าไทย PostToday และบางกอกโพสต์ในการจัดสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ครับให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์ครับเข้าถึงมุมมองของความปกติใหม่หรือ New Norm นะครับในการประกอบอุตสาหกรรมทางด้านของยานยนต์นะครับและเพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินธุรกิจภายใต้ความเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับและ New Normal หลายๆอย่างและในวันนี้ครับเป็นวันแรกครับที่เราจะจัดงานสัมมนาออนไลน์เกี่ยวกับผู้ประกอบการแสดงสินค้าอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่รองรับความปกติใหม่ New Norm ในหัวข้อแรกสัมมนาออนไลน์ในครั้งนี้ครับเพราะตลาดอุตสาหกรรมรถยนต์ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะครับที่มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยมากในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรมนี้มีมูลค่ามากถึงร้อยละ ห้าจุดแปด ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ของเรานะครับ และยังมีการกล่าวถึงอย่างมากจากผู้ประกอบอุตสาหกรรมเดียวกันในต่างประเทศถึงความสามารถของธุรกิจในประเทศไทยอุตสาหกรรมยานยนต์ครับเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบอย่างมากในช่วงแรกของสัมมนานี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณศรีมาริมวิริยะเลิศ Senior Executive Vice President ของบริษัทบางกอกโพสต์จำกัดมหาชนให้เกียรติขึ้นกล่าวในเรื่องของความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ New S-Curve ค่ะ การสัมมนาครั้งนี้เป็นการสัมมนารูปแบบใหม่ของอุตสาหกรรม ที่จะขับเคลื่อนและกำหนด New Norm ของอุตสาหกรรมรถยนต์
ลำดับถัดมาครับขอเรียนเชิญคุณจิรุต อิสรางกุล ณ อยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานการส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการครับสสปนหรือ ที เซป นะครับให้เกียรติขึ้นกล่าวถึงความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้เรียนเชิญครับ
อุตสาหกรรมเรื่องทางด้านยานยนต์เป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าทางสสปนหรือ ที เซป เนี่ย ก็ มีความได้รับนโยบายจากทางท่านรองนายกอนุทินนะครับที่ในฐานะที่ท่านกำกับดูแล นะครับหน่วยงานสสปนเนี่ยให้เราเนี่ย เดินหน้าในเรื่องของการใช้กลไกในเรื่องของ ไมซ์ ก็คือเรื่องของการจัดประชุมนิทรรศการหรือการจัดจัดเมกะอีเวนต์ให้เป็นเครื่องมือในการที่จะต่อยอดนะครับให้เกิดการซื้อขายให้เกิดการทำธุรกิจเกิดขึ้น
ลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณกรินทร์สารสินนะครับประธานกรรมการหอการค้าไทยอีกหนึ่งองค์กรครับที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยขอเรียนเชิญครับ
ตอนนี้ก็โดยภาพรวมแล้วตลาดคงตกไปนะครับในประเทศตกมัน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูว่าแล้วว่าช่วงโควิดนี้แล้วความต้องการลูกค้าก็เปลี่ยนแปลงไป นะครับผมมั่นใจว่าวันนี้ หลังฟัง สักสามท่านคุยแล้วเนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อกลับมานะครับรถยนต์ของของพวกเรานะครับ
และอีกท่านครับที่ให้เกียรติมาพูดปาฐกถาในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากคุณดุสิตอนันตรักษ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการชี้นำและการเตือนภัยภาคอุตสาหกรรมนะครับสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ให้เกียรติมากล่าวปาฐกถาในหัวข้อพลังงานยานยนต์สมัยใหม่ขับเคลื่อนอนาคตเศรษฐกิจไทยขอเรียนเชิญครับ
ผมอยากจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์ปัจจุบันก่อนว่าขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยปัจจุบันอย่างไรนะครับ ต้องเรียนว่าเออจริงๆในนโยบายภาครัฐเนี่ยครับเราจะใช้นโยบาย International Car Policy นะครับ เราจะ ต้อนรับนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาลงทุนผลิตรถยนต์ในเมืองไทยนะครับ เรามีหลายค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายยุโรป ค่ายญี่ปุ่น ค่ายจีน และค่ายอเมริกานะครับ ทุกคน welcome มาลงทุนในประเทศไทยที่เป็นฐานการผลิตนะครับ
เราลองมาดูครับว่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ครับท่านแต่ละท่านจะมีความคิดมีมุมมองวิธีการกระจายความเสี่ยงยังไงให้บริหารความเสี่ยงให้มีผลกระทบน้อยที่สุดสำหรับอุตสาหกรรมนี้รวมมาถึงการทำ social distancing นะครับในเรื่องของการปฏิบัติงานของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ครับว่าจะทำยังไงและสุดท้ายครับเราจะเอาเทคโนโลยีต่างๆนะครับมาช่วยที่จะเรียนรู้และปรับตัวไปด้วยกัน เอาละครับผมขออนุญาตเริ่มต้นการเสวนากันในครั้งนี้นะครับคำถามแรกนะครับผมอยากจะถามท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านนะครับว่า ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยตอนนี้ครับได้รับผลกระทบหนักมากๆที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับ
ผลกระทบโควิดเนี่ยครับก็ส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมไทยใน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 สองมุมนะครับ มุมแรกก็คือในเรื่องของ demand นะครับเราโดนผลกระทบทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดส่งออกนะครับในอีกมุมหนึ่งในแง่ของการผลิตนะครับการผลิตหมายความว่าเอ่อเรามีการประกอบรถยนต์ในประเทศไทยบางคันนะครับเรามีการนำชิ้นส่วนจากต่างประเทศนะครับพอเกิดโควิดเสร็จชิ้นส่วนเหล่านี้มาที่ประเทศไทยไม่ได้นะครับเนื่องจากประเทศต้นทางไม่ผลิตหมายความว่าเขามีเรื่องของการควบคุมในเรื่องของไม่ได้มีการผลิตนะครับก็เลยส่งสินค้ามาที่ประเทศไทยเราไม่ได้นะครับรวมทั้งอาจจะมีปัญหาโลจิสติกมีต้นทุนอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ
พอเกิดวิกฤตการณ์มาไตรมาสแรกเนี่ยทุกๆบริษัท ที่ตั้งเป้าหมายไว้นะก็ลดการผลิตลงมาทั้งหมด นะครับจนกระทั่งคิดว่าในปีนี้เนี่ยคงจะอยู่ในประมาณสัก ห้าแสนคันจากหนึ่งล้านคัน ลดการผลิตทั้งหมด ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง
ผมว่าการ การที่จะวิเคราะห์หรือ จือจะ predict ว่าตลาดในอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะลำบากสำหรับในฐานะของผู้ประกอบการ นะครับ อีกด้านหนึ่งที่จะมีผลกระทบกับเราก็คือเรื่อง supply chain อย่างที่วิทยากรคุณดุสิตได้พูดไปนะครับว่า ชิ้นส่วนหลายชิ้นเราก็ไม่ได้สามารถที่จะผลิตได้ในประเทศทุกชิ้นครับก็คาดว่าคง ปลายปีนะครับภาพตรงนี้ก็คงจะกลับเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับ
ครับ ต้องบอกว่าจริงๆ การส่งเสริมการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยเป็นการตอบโจทย์หนึ่งของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี้ยจะมีในเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมและก็บริการแห่งอนาคต ซึ่งก็คือรถยนต์ไฟฟ้านะครับ จริงๆเราอย่าลืมนะครับว่าจริงๆทุกสิ้นปีนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับ จะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาทักทายเรานอกเหนือจากโควิดนะครับ ทุกปีจะมามา มา มาทุกปีเลยนะครับ พฤศจิกายนจนถึงมีนาคมนะครับ สิ่งที่ภาครัฐทำเราก็คงต้อง เอ่อ การส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้าเนี้ยก็คือเป็นการช่วยแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อยากให้ เอ่อ มีการส่งเสริมการใช้และการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนโยบายของภาครัฐเนี้ย เราคือการเป็นฐานการผลิตนะครับ ไม่ว่า ในอนาคตรถยนต์จะไป เอ่อ บี อี วี เร็วหรือช้าอย่างไร ซึ่งอันนี้อาจจะ อาจจะต้องรอดูนะครับ แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะไป ไอ ซี อี ที่มีมาตรฐานสูงขึ้น หรือไม่ว่าจะไป บี อี วี ที่เป็นรถยนต์แห่งอนาคตนะครับ ผู้ลงทุนของประเทศไทยนะฮะ ก็จะมีช่องทางที่เดินไปตามที่นโยบายของแต่ละบริษัท แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นฐานการผลิตนะครับ
เพราะประเทศไทยแล้วเนี่ยผมบอกจริงๆครับ ไอ้การที่มีบทบาทมากพวกนี้นะ ฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราเกิดขึ้นมาที่มีโรงงานมาได้บ้านเราทุกโรงงานขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอะไรนะเราส่งเสริม ลดภาษี ให้โรงงานชิ้นส่วนเนี่ยเกิดมาในประเทศไทยแล้วแต่ตอนนี้โรงงานชิ้นส่วนพวกนี้นะสมาคม ชิ้นส่วนพวกนี้นะเขาก็อยากจะทำชิ้นส่วนแล้วรถไฟฟ้าเขาอยากทำทำได้แน่เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนหมดเพราะถ้าเขาไม่เปลี่ยนเขาก็ตาย ใช่ไหม มีประมาณ สองพัน กว่าโรงงานเนี่ยที่เขาพร้อมเนี่ย แต่ รัฐบาลเอง ไม่อะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็รออยู่นี่ ถ้าเขาลงทุนเปลี่ยนไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันต้องใช้เงินใช้อะไรพวกนี้ถ้ามีนโยบายขึ้นมาเขาพลิกได้เลยแล้วเขายึดถืองานมอเตอร์โชว์เนี่ย รถในยุโรป ใช่ไหมตอนหลังนี่นะจะเปิดรถพวงมาลัยขวาเนี่ยนะ มาเปิดประเทศไทย ทุกทีจะเปิดที่อังกฤษ ให้เกียรติประเทศไทย
อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้เราจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้หรือเปล่านะครับอย่างที่บอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเราเนี่ย มีมูลค่าสูงนะครับอย่างที่ทางคุณดุสิตได้พูดว่าเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี งั้นถ้าเกิดเราสามารถเอาตรงวิกฤตอันนี้มาเป็นโอกาสได้เนี่ยเราก็สามารถจะใช้ engine คือ เครื่องยนต์ตัวนี้ในการที่พลิกฟื้นเศรษฐกิจเราให้คนไทยได้มีโอกาสที่จะ มีงานทำนะครับแล้วก็ สร้าง New S-Curve ใหม่ตาม แผนแม่บท ยี่สิบ ปีของประเทศเราให้ได้นะครับ
ประเทศไทยจะมีรถ อี วี ใช้อย่างเป็นรูปแบบในราคาที่ทุกบ้านสามารถจับต้องได้เมื่อไหร่ครับ
ก็ในเรื่องของเอ่อราคามาตรการจูงใจอื่นนะครับ อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็พยายามทำหลายๆในรูปแบบนะครับ ทั้งเรื่องของภาษีเงินได้นะครับ บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็น่าจะช่วยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคารถจริงๆนะครับ ก็คงต้องเอ่อให้มี volume มากพอให้มีการผลิตที่ Economy of Scale มีการลงทุนผลิตชิ้นส่วนที่อยู่ในประเทศนะครับ แล้วผมเชื่อว่า ราคาจะถูกลงครับ
ผมว่ามันถูกได้เลยอ่ะตอนนี้เพราะว่า ถ้าประเทศไทยเราไม่ผลิตนะครับนำเข้าจากจีนซึ่งตอนนี้ราคาที่จีนเนี่ยคันอยู่ประมาณสัก ห้าแสน จนถึงประมาณล้านต้นๆนำเข้ามาถึงประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีก็คือมาบวกแวตบวกนู่นบวกนี่หน่อยเนี่ยผมว่าราคารถที่เป็นไฟฟ้านะครับผลิตที่จีน ราคาจะใกล้เคียงกับรถที่ผลิตที่ไทยที่เป็นเครื่องน้ำมัน นะครับอันนี้มาแน่
คราวนี้ครับเรามาดูกันว่าแผนหรือมุมมองในอนาคตครับแต่ละท่านเนี่ยเห็นทิศทางของอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตเป็นยังไงบ้าง
ในเรื่องของผู้ผลิตรถยนต์นะฮะก็มีการผ่อนคลายในเรื่องของการชำระภาษีสัมปทานมิตไประยะหนึ่งนะครับ ในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเราก็มีการช่วยเหลือในเรื่องของค่าธรรมเนียมโรงงานรายปีช่วยเวฟให้นะครับ หรือในเรื่องของกระทรวงสมอเองนะครับ เราก็มีการเวฟค่าบริการให้นะครับ อันนี้คือการเยียวยาในเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้ช่วยเล็กช่วยน้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการ นโยบายรถยนต์คันแรกที่ช่วยเหลือในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งผลของการช่วยเหลือในเรื่องของการให้เงิน ภาษีนะครับ ตามมูลค่าจริงแต่ไม่เกินแสนบาทเนี่ยก็ส่งผลกระทบที่ที่ทำให้ ตามมานะครับ เป็นการดึง demand นะครับ เราก็เรียนรู้จากอดีตนะครับ ถ้าโควิดหาย ภาคอุตสาหกรรมจะไปอย่างไรต่อ อย่างอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนแล้วนะครับ ว่าประเทศไทยเราเป็นฐานการผลิตใช่ไหมครับ เราเป็นฐานการผลิต ไอ ซี อี ที่ค่อนข้างครบวงจรนะครับ มีทั้งเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี มีเรื่องของการทำ Core Technology นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเสริมสิ่งที่ภาครัฐจะช่วยก็คือว่าเราก็จะดำเนินโครงการของ แอทริก ต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณนะครับและนี่คือทิศทางนะครับจากภาครัฐนะครับคราวนี้มาดูทิศทางของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับคนที่ซื้อรถซื้อยานยนต์ในประเทศไทยและส่งผลกระทบไปถึงวิธีการครับทิศทางการจัดอีเวนต์การจัดงานของอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ
หลังจากพ้นงานไปแล้ว สิบสี่ วัน ถ้าไม่มีใคร นะเป็นโรคติดต่อจากงานผมเนี่ย เราเขาจะได้ certify งานนี้ไป แล้วก็ ก็ได้ออกข่าวไปทั่วโลก ใช่ไหมว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศ ก็เรียกว่ามหาอำนาจอะ เรื่องการจัดงาน เรามานั่งมองดูว่าวิกฤตการณ์นี้เราให้ดี work at home เนี่ยนะ ปรากฏว่าอะไรมาผมมานั่งทำงานเนี่ย พนักงานของเราเนี่ยนะถ้าลดไปประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยบริษัทก็อยู่ได้ เพราะไม่เห็นเขาทำอะไรกันเลย แล้วไม่มีเขาเราก็ทำได้ ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ ก็แสดงว่าบริษัทเราเนี่ย ที่เราแล้วมาเนี่ยหลวมไปหน่อยใช่ไหมมันทำให้เราได้มองเห็นอะไรลึกๆอีกหลายๆอย่าง ใช่ไหมการช่วยตัวเองการที่มีบุคลากรที่เก่งที่อะไรพวกนี้มันจะทำให้ธุรกิจเราดีขึ้น
ตอนนี้ครับความท้าทายและอุปสรรคหลักๆนะครับของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างครับคำถามนี้เป็นใครไม่ได้ครับอยากถาม
ต้องไปเดินตามสิ่งที่เขาคิดก่อน ขอบคุณมากเลยครับ คือทิศทางนะครับการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคจริงๆก็คือการใช้
คุณสมโภชจริงๆครับว่าตอนนี้ความท้าทายหลัก มันอยู่ตรงไหนครับ
แนวความคิดของเรื่อง supply chain ของทั้งโลกเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับว่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่อง globalization ที่ไหนถูกก็ซื้อมา sourcing แล้วก็มารวมกัน ตอนนี้พอมันมีวิกฤตอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มให้เห็นแล้วว่าบางทีการที่เรา sourcing ของมาจากหลาย ๆ ประเทศพร้อม ๆ กันเนี่ยบางทีเราติดแค่ชิ้นเดียวเราก็ประกอบรถคันนั้นไม่ได้นะฮะแล้วก็เรื่องเอ่อที่มี trade war ที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศนะครับสิ่งเหล่านี้มันคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคทั้งนั้น ผมเรียกมันว่าเป็นหลุมพรางและอุปสรรคในการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี นะครับเพราะว่า ทุกคนก็คงได้ยินนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยทุกคนบอกว่ามันมาแน่มันติดอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องอย่างเช่น เอ่ออยากจะขับรถคันหนึ่งให้วิ่งได้ไกลๆชาร์จครั้งหนึ่งให้วิ่งได้ไกลๆ ชาร์จเร็วๆนะครับเพราะว่าไม่อยากเสียเวลาในการชาร์จนะครับพอเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปเยอะๆเกิดอะไรขึ้นฮะรถ อี วี ก็จะแพง นะครับพอแพงมันก็เลยทำให้รถ อี วี เนี่ยไม่ attractive ในการที่เราอยากจะไปซื้อมันใช้ หรือเราบอกว่าเราอยากจะชาร์จเร็วๆแต่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปเยอะๆ พอเราใส่เข้าไปเยอะมันก็ชาร์จเร็วไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยเริ่มมีคนคิดว่า จะเปลี่ยนแบตเตอรี่โดยการแบตเตอรี่ swap ไหม ถ้าเราทำแบตเตอรี่ swap จริงๆเนี่ยต้นทุนรถยนต์ก็จะแพงขึ้นอีกมันก็ไปทำให้ demand มันไม่เกิดใช่ไหมฮะหรือนะครับเอ่อถ้าเราจะไป implement เรื่อง การชาร์จให้มันเร็วๆเนี่ยนะครับโดยใส่แบตเตอรี่เยอะๆเกิดอะไรขึ้นฮะเราต้องไปดึงไฟออกมาจาก จากสายส่งเยอะๆจาก grid เยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่น้อย รถก็จะมีราคาไม่แพงนะครับเพียงแต่ว่าพอเราใส่น้อย เราจะต้องทำยังไงครับต้องชาร์จให้ได้เร็วๆ ถ้าเราชาร์จช้าเนี่ย คนขับก็จะรู้สึกไม่สะดวกสบายใช่ไหมครับถ้าเกิดเราสามารถใส่แบตเตอรี่ให้มันเพียงพอวิ่งสัก สองถึงสามร้อย กิโล สองร้อย กิโลแล้วกัน แต่เวลาจอดทีไรเนี่ยเราชาร์จได้ภายใน สิบห้า นาที ผมว่าทุกคนก็กลับมาขับรถ อี วี ได้ แล้วรถก็จะถูกด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบตเตอรี่เยอะ นะครับ แล้วเราใช้เมืองไทยเนี่ยให้เป็นฐานนะครับในการกระจายไปในอาเซียนเนี่ย เราไปทำ charger นะครับในหลาย ๆ พื้นที่ แล้วก็กระจายตัว Electric Mobility เนี่ยเข้าไปในรถเฟอร์รี่เป็นเรื่อง truck เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย เราจะสามารถทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเป็น เอ่อ บี อี วี Hub แล้วก็เป็น Logistic Hub ของภูมิภาคอาเซียนของเราได้ เราต้องผลักดันอย่างจริงจังอย่างเป็นรูปธรรมคือเป็น grand scheme ซึ่งผมเชื่อว่านะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอยู่ในช่วงของอัตราเร่ง รัฐบาลเองก็เริ่มเห็นผลของเรื่องสิ่งแวดล้อม พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เริ่มมีรถใหญ่ๆ อย่างเช่นขสมกเนี่ยก็มีการประกาศแล้วว่าจะเปลี่ยนรถยนต์ รถเมล์เนี่ยให้เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับภายในปีหน้า เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผมผมมีความเชื่อส่วนตัวนะครับว่ามันจะมาเร็วกว่าที่คนคิด ผมว่าภายใน ห้า ปีเนี่ย มันอาจจะเริ่มเห็นรถไฟฟ้าอยู่บนถนนเนี่ย คือเอาเป็นว่ารถที่กำลังจะซื้อขายใหม่ๆในอนาคตเนี่ย อาจจะมีเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรถไฟฟ้าในอนาคตนะครับ
Demand ของรถยนต์นั่งเนี้ยค่อนข้างจะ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 ค่อนข้างยากอยู่หมายหมายความว่าเขามีความกังวลเรื่องของ charging station ถ้าเขาไม่มั่นใจว่า เขาจะไปที่ไหนในประเทศไทยแล้วสามารถชาร์จไฟได้ผมก็คิดว่าเขาอาจจะยังยังยังไม่ไม่ได้ไปนะครับในขณะที่เดียวกันเนี้ยทางภาครัฐก็มองว่าโอเคในภาษีที่สรรพสามิตที่เราให้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับปัจจุบันเนี้ยคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะให้เอ่อสามปีนะฮะหกสาม หกสี่ หกห้าแล้วหลังจากนั้นก็จะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ให้ ให้ให้ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะต้องมีมาตรการอื่นๆนะครับที่ เป็นส่วนเสริมให้เพื่อจูงใจให้คนซื้อรถนะครับ
คุณมีตังค์เนี่ย คุณต้องทำ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำเนี่ย คุณจะเสียโอกาส รอภาครัฐไม่ได้ เปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะชะลอหมด เพราะรัฐเองเนี่ยตุ้มใหญ่ มีตัวถ่วงอยู่เยอะแยะ
ประเทศไทยเนี่ยมี มีอยู่ใน position ที่ดีจริงๆนะครับก็คือว่าเราเรามีกำลังซื้อที่พร้อมที่จะซื้อถ้าเรารู้สึกเชื่อมั่นในเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มี พื้นฐานคือ infrastructure ที่ค่อนข้างดี supply chain ที่ค่อนข้างดี นะครับแถมเรามี infrastructure อย่างเช่นสายส่งซึ่งประเทศคู่แข่งเรายังไม่มีนะครับเขามีเนี่ยสู้เราไม่ได้แล้วความสมบูรณ์ของเราดีกว่าเยอะ ไฟฟ้าเราก็เหลือในขณะที่ประเทศของเขาก็ขาด นะครับจังหวะนี้คือถึงเขาอยากจะวิ่งตามเราเนี่ยเขาก็วิ่งตามเราไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถจะทำอะไรที่มีเป็น grand scheme ขึ้นมาได้นะครับเป็นเป็นธีมใหญ่ๆของประเทศที่สามารถที่จะทำให้เห็นได้ว่า ประเทศไทยเนี่ยเอาแน่ด้าน อี วี นะครับทำให้ นักลงทุนเนี่ยทุกคนเชื่อว่าเมืองไทยเอาจริง ทุกคนมาลงทุนนะครับ มีแพ็กเกจหรือมีสร้างสิ่งแวดล้อมที่มันดี ที่ทำให้มั่นใจว่า demand เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่าช่วงนี้เราแซงโค้งก็ได้
เทรนด์อนาคตรถไฟฟ้า อี วี นะครับที่กำลังมาตอนนี้ครับจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนครับที่จะส่งผลต่อผู้ผลิตรถยนต์และอุตสาหกรรมสนับสนุนแบบเต็มรูปแบบเลยครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยแต่ต้องดูด้วยนะ ไม่ว่าเอื้อให้กับคนไทยนะ คนไทยต้องพร้อมสู้ด้วย ให้ความยุติธรรมเท่าๆกันแล้วแข่งขันกันผมคิดว่า คนไทยแข่งขันได้
จุดที่จะต้องทำการ maintenance เนี่ย น้อยกว่านะครับ ระยะเวลาในการที่จะต้องเข้ามาใน maintenance เนี่ยมันอาจจะช้ากว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โมเดลเก่าๆที่เคยมีศูนย์ซ่อมเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ work เพราะว่า volume ลูกค้าที่จะต้องเข้ามาเนี่ยจะน้อยลงนะครับ
ขอฟังจากภาครัฐหน่อยครับ ภาครัฐดูแล้วมีอะไรหนึ่งอย่างที่เป็นอุปสรรคหลักที่สุดครับ
เอ่อน่าจะเป็นเรื่องของ demand นะครับ demand ว่าเอ่อ เราจะมีความต้องการใช้รถไฟฟ้า มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ผมมองว่าเรายังมอง เรายังมองเป็น passive อยู่อะ
ตัวเลขมันยังไม่ได้บูมใช่ไหม ตอนนี้เท่ากับว่าอะไรรู้ไหม ต่างประเทศเนี่ยเขามีรถถูกเยอะแยะไปอย่าให้เขาต้องนำเข้ามา แล้วมาเบียด สิ่งที่คนไทยเราคิดได้ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นนะผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยว่าอย่าดูถูกคนไทยนะครับอย่าดูถูกคนไทย
ผมเชื่อมั่นว่าครับ นี่อาจจะเป็นหนึ่งโอกาสที่สดใสสำหรับประเทศไทยในการดึงนักลงทุนเข้ามาในการ invest นะครับ ลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตนะครับ และถ้าหากภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ เตรียมความพร้อมกันไว้ ผมเชื่อมั่นว่านะครับ อุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยยังมีโอกาสสดใสแน่นอนนะครับ